สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ มัดรวม 3 นอย วันที่ 24 นะครับตุลาคม 2568 นะครับ เมื่อวานผมให้ 3 กับ 0 เนาะก็ถือว่ามาแต่ว่าตัวเจาะเราไม่มานะครับพี่ๆพิเศษนะครับ 800 กับ 67 เนาะของเรารอบแรกท่านใดรูดที่ 0 เข้าไปที่ 00 นะครับ ปกตินะครับ 28338 นะครับ ของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะให้ 39 36 นะครับ เข้ามา 8383 เนาะท่านใดเอา 3 ไปวิ่งไปรูดรอบนี้เด้งบนเด้งล่างนะครับ VIP นะครับ 62634 นะครับ ของเรา 34 ก็ไม่มีเนาะท่านใดเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 34 ส่วนท่านใดจับวินตารางเข้าไปที่ 26 นะครับผม สายจับวินมาแค่ 1 คู่เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ แต่ว่าสายวิ่งเราเนี่ยมา 2 รอบเนาะเด้งๆนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆวันนี้เด่นผมให้ไปที่เลข 3 เลข 7 เลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 9 นะครับ สายวิ่งวันนี้นะครับให้วิ่งไปที่เลข 7 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 นะครับ เมื่อวานนี้ 3 ไหลเนาะวันนี้ก็ยังเด่นนะครับพี่ๆเนาะ 34 35 38 39 74 75 78 79 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ผมให้ไป 35 34 นะครับ 78 79 นะครับ เด่นตารางจะเป็นที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับผม 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 7 3 5 3 7 8 นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆน้องสลับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางของเราเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ รวมถึงลาวพัฒนาด้วยนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ